ระวังตกจากที่สูง ระวังขาเจ็บ ระวังอุบัติเหตุรถชน รถเสีย รถพัง อยู่ดีๆ แตกร้าว อยู่ดีๆกำแพงบ้านพังอะไรอย่างเงี้ยมันพฤหัสมีแต่ความเครียด เป็นอะไรมาก่อน ผมไม่เชื่อในเรื่องนี้เลยค่ะ แต่เข้ามาดูดวงนะก็งง <laughs> ไม่เชื่อสุขภาพ อุบัติเหตุเตือนแล้วนะ คนโสดเนี่ยก็โค้งสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะ ใครที่อายุเยอะๆแล้วอะแล้วแบบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว การอ่านดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนพฤษภาคม 2566 หายไป1เดือนเดือนเมษาติดธุระอัดคลิปไม่ทันนะ กลับมาติดตามกันต่อพฤหัสได้ไพ่สำรับที่ 5 มาดูซิพฤษภาจะเป็นยังไง คิดถึงกันหรือเปล่า หายไป1เดือน มีคนมาทวงเยอะเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆถ้ารีบก็มาดูแบบเสียตังค์ได้นะ <laughs> แต่จะมีคิวหรือเปล่าก็ว่ากัน บางคนใจร้อนนะ ทักปุ๊บอาจารย์คะดูปั๊บอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะ มันต้องรอคิวนิดนึง
6.5 hours later.
จริงอย่าไปยึดติดนะ แม่นไม่แม่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูให้เป็นแบบ มันเข้ากับเราไหม เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าการอ่านไพ่หรือการดูดวงชะตาไม่ว่าจะแบบใดก็ตามอ่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมการกระทำตามบุญเก่ากรรมใหม่กรรมเก่ากรรมใหม่ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันของเจ้าตัวเฉพาะบุคคลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางคนไปดูดวงหรือว่าไปทำอะไรทายทำนายทายทักตรงนั้นไม่แม่นตรงนี้ไม่แม่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเขาก็ทายถูกตั้งหลายอย่างผิดไปสักอันนึงก็ว่าเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรนะก็พิจารณาดีๆอย่าไปว่าใครให้ติดกรรมดีกว่า อ่ะมาวันพฤหัสนะ วันพฤหัสมีแต่ความเครียดเป็นอะไรมาก่อนพฤษภาเนี่ยมันเป็นผลมาจากเดือนเมษาเขาบอกว่ามีเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายการเงินเกิดขึ้นเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารบ้านช่องเสียเงินเกี่ยวกับการทำบ้านเสียเงินเกี่ยวกับการเดินทางมีเรื่องรายจ่ายกระทันหันครอบครัวมาขอยืมตังค์นู่นนี่นั่นรายจ่ายบุตรหลานบริวารค่าทงค่าเทอมมันมาประดังประเดหมดเลยวันพฤหัสเนี่ยเครียดกับบริวารมากๆเลย มันเป็นความเครียดที่แบบกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เป็นความเครียดกับสิ่งที่ยังไม่เกิดด้วยในส่วนของหน้าที่การงานวันพฤหัสเนี่ยยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่ยังมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่แต่ว่าที่เห็นเหมือนเครียดเรื่องส่วนตัวมากกว่าบอกแล้วมีเรื่องของรายจ่ายมีเรื่องของการเงินมันเหมือนกับรายรับไม่พอกับรายจ่ายอ่ะเหมือนหามาได้เท่าไหร่ก็มีเรื่องจ่ายบอกแล้วมาจากบุตรหลานบริวารครอบครัวผู้ปกครองพ่อแม่อะไรแบบนี้หรือคนที่เราต้องให้ความช่วยเหลือระวังคนในบ้านเจ็บตัวระวังตกจากที่สูงระวังเจ็บขา ระวังพ่อแม่ผู้ใหญ่เนี่ยเจ็บข้อเท้าปวดข้อเท้าปวดหัวเข่าเดินไม่ไหวต้องใช้ไม้เท้าต้องค้ำต้องใช้รถเข็นอะไรแบบเนี้ย เหมือนที่บอกตอนนี้เรื่องที่เครียดของตัวเองอะไม่เยอะเท่าเรื่องของคนในครอบครัวคนที่เราเป็นห่วงอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคนเกิดวันพฤหัสเพราะฉะนั้นสามารถขอพรได้ใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านก็ตั้งใจขอพรที่บ้านหรือใครมีพระที่นับถือครูบาอาจารย์ที่นับถือให้กลับไปขอพรเขาห่างเหินจากครูบาอาจารย์ไปหรือเปล่าไปขอพรท่านให้สภาพจิตใจมันดีขึ้นการมีครูบาอาจารย์เนี่ยนอกจากจะทำให้เราเขาดูดวงชะตาทำนายทายทักเขาก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะท่านครูบาอาจารย์ต่างๆอย่างเงี้ยบางทีระหว่างที่เราหลงทางอ่ะเราไม่รู้จะไปไหนก็ได้ครูบาอาจารย์นี่แหละที่ท่านคอยชี้แนะให้หรือใครแบบโอ้โหไม่เชื่อในเรื่องนี้เลยค่ะแต่เข้ามาดูดวงนะก็งงไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ไปนู่นเลยจิตแพทย์ไปไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยฉันบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาหาหมอกันแพร่หลายเนาะโรคซึมเศร้าไบโพล่า สามารถไปหาหมอได้เป็นเรื่องของสารเคมีในสมองอย่างเงี้ย เอาง่ายๆอ่ะคนวันพฤหัสอย่าเก็บเรื่องทุกข์ไว้กับตัวเองให้หาคนปรึกษาเพราะตอนนี้มันเหมือนกับเครียดแล้วพูดกับใครไม่ได้เครียดแล้วบอกใครไม่ได้มันรู้สึกว่าการเงินกับสุขภาพคนในบ้านเนี่ยจะทำให้คนเกิดพฤหัสปวดหัว ในส่วนของเรื่องการงานก็จะปวดหัวกับใครลูกน้องเพื่อนร่วมงานลูกค้า แต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้ถ้าใครทำงานบริษัทเนี่ยถือว่าเอาตัวรอดได้สำหรับคนที่ทำธุรกิจก็อาจจะแบบมีเรื่องของอยู่ดีๆคนสั่งของแล้วยกเลิกอยู่ดีๆนัดกันจะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเขาเกิดเปลี่ยนใจอะไรแบบนี้เจ้าของธุรกิจก็ขอให้อาศัยความอดทนเชื่อมั่นในสินค้าที่เราขายเชื่อมั่นในธุรกิจที่เราทำอยู่แล้วก็ เดี๋ยวมันจะกลับมาในส่วนของยอดต่างๆหรืออะไรที่แบบมันหลุดมันลอดมันหายไปในเดือนเมษาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยยอดขายออเดอร์ต่างประเทศออเดอร์ต่างๆจะกลับมาอีกไม่ว่าใครจะทำการค้าขายผลไม้ของกินหรือใครทำธุรกิจร่วมกับต่างประเทศขายน้ำอาหารเครื่องดื่มหรือยอดการสั่งของเยอะๆเข้ามาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปโภคบริโภคนะเดี๋ยวยอดจะกลับมาเดี๋ยวอะไรที่มันหายจากเราไปที่ทำให้เราช็อกเสียเงินเสียตังค์จะกลับมาระวังอุบัติเหตุระวังตกจากที่สูงระวังขาเจ็บระวังอุบัติเหตุรถชนรถเสียรถพังหรือว่า อยู่ดีๆก็เขาก็มาชนเราอะไรแบบนี้ก็ขับรถใช้รถอะไรก็ให้ระวังหรือ มันจะเป็นที่เห็นมันจะเป็นส่วนห้องเครื่องอ่ะก็เช็คกันให้ดีๆแล้วกันเนาะว่าในบริเวณห้องเครื่องของเราคนเกิดพฤหัสบดีมีอะไรที่จะเสียจะพังได้หรือเปล่าหรือกระทั่งหลังคาบ้าน ใครมีบ้านอยู่เนี่ยช่วงหลังคาอยู่ดีๆแตกร้าวอยู่ดีๆกำแพงบ้านพังอะไรอย่างเงี้ยในเดือนพฤษภาคมนี้ต้องระวังหน่อยแล้วก็เหมือนที่บอกเรื่องบุตรหลานบริวารจะมีเรื่องใช้เงินเยอะคนในปกครองเราพ่อแม่เรามารบกวนเรื่องการเงินเรา มีเรื่องเสียเงินได้ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นการลงทุนละกันอย่างใครที่เนี่ยจะทำไร่ทำสวนหรือเป็นช่วงของการต้องลงทุนปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปคิดอะไรมากกับการที่เราจะต้องลงทุนไปเพราะว่ามันจะเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในระยะยาวไม่ต้องไปทุกข์กับอะไรให้มากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างเรามีอะไรก็บอกกล่าวท่านหรือถ้าเราไม่รู้เนี่ยก็คือถ้าเราไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะไม่อยากไปหาจิตแพทย์ค่ะไม่อยากไปหาหมอดูด้วยก็นั่งคุยหน้าหิ้งนี่แหละอธิษฐานกับหิ้งพระนี่แหละ หรือใครไปขอพรอะไรไว้ก็พยายามจำให้ได้แล้วก็ไปไหว้ซะไปแก้บนซะ บางคนบอกไม่ได้บนค่ะขอเฉยๆเหมือนกันนั่นแหละ ในส่วนของเรื่องความรักไม่มีเลยเนาะช่วงนี้มันพฤหัสเป็นอะไรมันเหมือนมันทุกข์มันเครียดเยอะอ่ะมันเห็นเป็นเรื่องการเงินซะเยอะอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องว่าจะไปไหว้บูชาอะไรก่อนเสริมดวงแล้วกันเนาะสุขภาพอุบัติเหตุเตือนแล้วนะเขาบอกให้กลับไปหาครูบาอาจารย์เหมือนที่บอกเลยแล้วก็ไหว้องค์พญานาคปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาหรือองค์พญานาคที่เป็นคู่อ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมานะมีหลายพระองค์ที่ท่านเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปไหว้ได้ขอพรให้สมหวังหรือใครที่อยากมีคู่ครองก็ให้ไปขอพรได้มีสิทธิ์ที่รถจะมีปัญหาเราก็ไหว้แม่ย่านางรถดักไว้ก่อนเลยเนี่ยขอพรกับแม่ย่านางรถว่าถ้ามันจะเสียก็ขอให้มันเสียเล็กๆน้อยๆหรือว่าอย่าไปเสียในแบบกลางถนนหรือที่ที่มันแบบ หาคนซ่อมยากอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ถ้ามันจำเป็นต้องเสียขอให้เสียเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขอให้เสียในที่ที่แบบจะซ่อมได้ง่ายอ่ะหรือหาช่างเข้ามาได้ง่ายอะไรอย่างงี้นะก็นะมีกลับไปหาครูบาอาจารย์ไหว้แม่ย่านางรถแล้วก็ไหว้ ปู่ย่าพญานาคที่เป็นคู่จะเสริมดวงให้เราได้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะแล้วก็ไม่ต้องเครียดมากบอกแล้วคนวันพฤหัสเนี่ยทุกข์เพราะความเครียดของตัวเองมากๆเลย เครียดหลายอย่าง แล้วก็บอกกล่าวใครไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะมาดูความรักให้หน่อยเพราะว่าความรักไม่เห็น ความรักไปไหนอ่ะคนโสดเนี่ยก็โค้งสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะใครที่อายุเยอะๆแล้วอะแล้วแบบมีคนมาจีบแล้วยังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลหรอก ตกลงปรงใจไปเถอะจริงๆเหมือนใครที่แบบเหมือนแบบอกหักมาไม่อยากจะมีใครแต่อยู่คนเดียวก็เหงา
อยู่อย่างคนเหงาเหงา
เงี้ยก็ลองเปิดใจใครที่เข้ามาในช่วงนี้หรือว่าเนี่ยที่บอกถ้าเราอายุเยอะแล้วอ่ะก็ลดสเปคลงมาบ้างช่วงนี้คนโสดจะมีคนเข้ามาแต่ว่าอยู่ที่ตัวเองว่าจะยอมเปิดใจหรือเปล่าเท่านั้นเองบางคนอยู่คนเดียวจนเคยชินไม่อยากจะเปิดใจอะไรให้ใครอยากจะไปท่องเที่ยวเดินทางอะไรก่อนอันนี้ก็ไม่ว่ากันอยู่ที่ตัวเองว่าเราจะเปิดรับใครหรือเปล่าอ่ะสำหรับคนที่มีคู่พฤหัส ต่างคนต่างอยู่เขาบอกอย่างนี้ในเดือนพฤษภาคมก็จะเป็นแบบต่างคนต่างอยู่คุยกันมากไม่ได้คุยแล้วทะเลาะกันแต่ถ้าอยู่บ้านเดียวกันแล้วแบบต่างคนต่างอยู่นี่พอจะอยู่ด้วยกันได้แต่เมื่อไหร่ที่เปิดปากพูดนี่ จะตีกันอยู่เรื่อยเลยมันจะทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลยแต่ก็มันจะไม่ทะเลาะกันแบบตะโกนใส่กันนะแต่มันจะเป็นลักษณะที่แบบคนใดคนหนึ่ง เก็บเงียบอ่ะไอคนนี้พูดเราก็เงียบขี้เกียจจะเถียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แอบทุกข์อยู่นะ พฤหัสเนี่ยทุกข์อยู่คนเดียวจริงๆเลยก็อดทนแล้วก็ยิ้มเข้าไว้คิดดีทำดีเข้าไว้คนมีชีวิตคู่เนี่ยคนที่แบบเป็นคู่เป็นครอบครัวมีโอกาสที่จะแบบ ฟางเส้นสุดท้ายเหมือนกันนะแบบงั้นก็ แยกกันอยู่เลยละกันเธอไปนอนที่ห้องนั้นฉันนอนห้องนี้เธอไปนอนบ้านนั้นฉันนอนบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อดทนให้มากนึกถึงสิ่งที่ฝ่าฟันมาด้วยกันกว่าจะรักกันมาได้อย่างนี้นะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคู่ที่มันจะรั้งกันอยู่อะแต่ว่าใครที่สามารถประคับประคองได้อาจารย์ก็ไม่ได้อยากให้เลิกกันละกันอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าเพราะว่าเห็นว่ามันยังไม่ได้เลิกกันอะมันเหมือนแบบว่าจะปรับความเข้าใจเข้ามาหากันได้อะไรอย่างนี้เนาะนึกถึงเรื่องราวดีๆของกันและกันเข้าไว้เพราะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันแบบขอแยกกันอยู่เลย ประมาณนี้อ่ะวันพฤหัสก็สู้ๆอย่าท้อการเงินบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆเอ๊ะการเงินบอกไปยังอ่ะการเงินมีโชคอ่ะแถมให้มีโชคเกี่ยวกับเด็กคือสมมติซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ลูกหยิบให้อะไรแบบนี้ได้หรือใครไปขอพรกับแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กอะกุมารตะไคร่อันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆดูได้อะกำลังจะมีโชคเนี่ยโชคเกี่ยวกับเด็กโชคที่แบบขอเด็กแล้วได้อะไรอย่างนี้นะแล้วก็เรื่องของการเงินมันก็เหนื่อยหน่อยติดขัดหน่อยแต่ถามว่ามันมีเงินไหมก็เห็นว่ามันมีเงินแต่ว่าบางเงินมันอาจจะยังเอาออกมาใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้ก็รอเวลาหน่อยมีสติเยอะๆใจเย็นๆแล้วทุกอย่างจะเห็นทางแก้ปัญหาอ่ะฝากไว้เท่านี้สำหรับเดือนนี้ใครที่อยากจะทำบุญที่วัดหรือตอนนี้อยากจะหาวัดไหนที่จะร่วมทำบุญอาจารย์ก็อยากจะแนะนำวัดดาราภิมุข ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ท่านกำลังสร้างหอธรรมอยู่นะแล้วก็มีหลายๆอย่างเข้าดูที่เพจวัดก็ได้ก็เดี๋ยวจะขึ้นเลขที่บัญชีให้นะก็สามารถเข้าไปร่วมบุญได้ถือเป็นค่าครูให้กับบ้านมนต์มายาอีกช่องทางหนึ่ง ขอพระแม่มาเทวีอวยพรคนเกิดวันพฤหัสนะให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคทุกเรื่องราวไปได้ค่ะสวัสดีค่ะ